พลัดบ้านเกิดเมืองนอนมาต่างแดนดินออกโบยบินในโลกกว้างใหญ่ ถูกเรียกขานเป็นคนแดนไกล โดดเดี่ยวเดียวดายทุกวัน นึกถึงแต่เมื่อครั้ง ยังอยู่เมืองไทยผู้คนมากมายที่รักและผูกพัน สุขหรือทุกข์ได้จ้องตากัน แค่นั้นก็เข้าใจ ทุกร้อนทุกเรื่องที่เธอมี รับรู้ทางนี้ก็หวั่นไหว ส่งความคิดถึงข้ามฟ้ามาจากใจ ความรักจากคนแดนไกลมาให้เธอต้องมีสักวันเราคงได้พบเจอ ได้ยินเสียงเรียกของเธอ ฉันยิ่งมีความห่วงใย ขอโอกาสให้ฉัน มีส่วนน้อยนิด ช่วยเธอคิด ให้พ้นผ่านภัย อยากจะเห็นยิ้มของคนไทย ที่ได้ความสุขคืนมา รับรู้และเห็นความเป็นไป เป็นกำลังใจและห่วงหา ส่งความคิดถึงข้ามฟ้ามาจากใจ ความรักจากคนแดนไกลมาให้เธอต้องมีสักวันเราคงได้พบเจอ ได้ยินเสียงเรียกของเธอ ฉันยิ่งมีความห่วงใย ทุกร้อนทุกเรื่องที่เธอมี รับรู้ทางนี้ก็หวั่นไหว ส่งความคิดถึงข้ามฟ้ามาจากใจ ความรักจากคนแดนไกลมาให้เธอต้องมีสักวันเราคงได้พบเจอ ได้ยินเสียงเรียกของเธอ ฉันยิ่งมีความห่วงใย ก็ด้วยเสียงเรียกของเธอ ที่จะพาฉัน กลับไป เสียงเรียกของเธอ ฉันก็ ยังห่วงใย เนี่ยไม่เจอกันนานแล้วนะตาคิดถึงแล้วนะ เออมาหาตาไหมมาหาตาไหม
เก่งงั้นเลยเหรอนั่นน่ะอ้าวเล่นโอ้โหนี่แกล้งตาปะเนี่ยอ้าว โอ้โหพอแล้วคุณตาแม่หน้ามืดแทนแล้ว
คิดตังค์ไม่ให้ขาดทุนต้องคิด ร้อยห้าสิบตอนนี้จะเป็นตอนที่กินกาแฟเยอะที่สุดเดี๋ยวขออีกเพลงได้ไหม สองเพลงไม่พอแล้ว
ดูกันหน่อยคุณผู้ชมว่ามันจะมีจุดเพลี่ยงพล้ำอะไรกันบ้างนะคะอยู่กับอาจารย์ธนพรศรียากูลนายกสมาคมรัฐศาสตร์จากเกษตรศาสตร์นะคะสวัสดีค่ะอาจารย์ค่ะ
คุณจิ๊บสวัสดีครับคุณตัวสวัสดีครับ
สวัสดีครับครับ
อ่าเอาเอาของคุณทักษิณก่อนโพสต์ครั้งนี้
ครับ ฮะ ฮะ
อาจารย์บอกนอกรอบว่ามีนัยยะทุกตัวอักษรนัยยะอะไรเกิดขึ้น
ครับ ล้านเปอร์เซ็นต์กลับแน่นอน
อืม
นะครับคือเกมแบบนี้เนี่ยนะครับ
ค่ะ
อ่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเราติดตามนายกทักษิณเนี่ย ท่านชอบเล่นเกมแบบนี้ ปีหกสองเนี่ยก็คือเล่นเกมแบบไทยรักษาชาติ
ค่ะ
นะครับเพราะนั้นแล้วเนี่ยนะครับใครที่บอกว่าเอ๊ะเรื่องนี้คุณทักษิณเล่นแล้วไม่คุ้มไม่คุ้มเขาประเมินแล้วว่านะครับเขาได้คุ้มเสีย
อืมอืม ค่ะ
นะครับเพราะว่าอะไรครับเพราะนี่อีก สี่ห้า วันจะเลือกตั้ง นะครับเป้าหมายการแลนสไลด์เนี่ยครับคุณจิ๊บคณิตศาสตร์การเมืองเนี่ยสี่ร้อยต่อหนึ่งร้อย
อืม
นะครับเพราะนั้นเนี่ยกระแสปาร์ตี้ลิสต์เนี่ยนะครับวันนี้เนี่ยนะครับยังไงซะพรรคเพื่อไทยก็ไม่ได้ถือว่าเป็นรองพรรคก้าวไกลสักเท่าไหร่ นะครับแต่ว่าพื้นที่ในการตัดสินจริงๆเนี่ยมันอยู่ที่ระบบเขตนะครับแล้วพื้นที่ที่พรรคเพื่อไทยต้องการที่จะยึดครองให้หมดนั่นหมายถึงทั้งภูมิใจและพลังประชารัฐต้องสาบสูญไปจากพื้นที่เหล่านี้ผมใช้ว่าต้องสาบสูญเลยนะครับก็คือพื้นที่ภาคเหนือภาคอีสานนะครับแล้วก็ภาคกลางตอนบนนะครับ
อืม ค่ะ
ซึ่งก็ต้องยอมรับว่าแฟนคลับดั้งเดิมของคุณทักษิณเนี่ยเขามีอยู่นะครับแล้วแฟนคลับเหล่านี้แหละครับบางช่วงเวลาเนี่ยก็อาจจะคุณทักษิณไม่ได้กระตุ้นนะครับไม่ได้แสดงเจตจำนงที่ชัดเจนเนี่ยก็อาจจะไปสนับสนุนพรรคอื่นบ้างนะครับแต่รอบนี้นะครับต้องการที่จะดึงแฟนคลับกลุ่มนี้นะครับแทนที่จะไปเลือกภูมิใจไทยหรือว่าพลังประชารัฐ
อืม
ให้กลับมาเลือกเพื่อไทยเพื่อให้นายกทักษิณได้กลับบ้านอย่างเท่ๆ
อืม
นะครับเพราะนั้นแล้วเนี่ยอันนี้คือยุทธศาสตร์ที่ตอบโจทย์ประโยชน์ระยะสั้นนะครับสำหรับการเลือกตั้งระบบเขตของพรรคเพื่อไทยนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ แต่ว่าประเด็นที่น่าสนใจอย่างหนึ่งก็คือว่าคุณทักษิณโพสต์ย้ำในช่วงสายคุณผู้ชมบอกว่าไม่ต้องกังวลว่าจะเป็นภาระของพรรคเพื่อไทย
ครับ ครับ ครับ
และจะเข้าสู่กระบวนการทางกฎหมาย
ฮะ ครับ
ในตอนนั้นที่จะกลับมาเนี่ยเป็นช่วงวันที่พลเอกประยุทธ์ยังเป็นรัฐบาลรักษาการอยู่ด้วยมันมีนัยยะอะไรซ่อนอยู่ไหมคะ
ครับ ครับ ครับครับ ตอนวันที่จะกลับเนี่ยนะครับมันอยู่หลังจากหกสิบวันที่กกตต้องรับรับรองผลเรียบร้อยหมดแล้วเพราะนั้นพูดกันตรงๆนะมันเห็นหน้านายกแล้ว
อืม ค่ะ รู้แล้วว่าเป็นใคร
รู้แล้วด้วยซ้ำว่ารัฐบาลใหม่จะเป็นใคร
ค่ะ
คือรัฐบาลลุงตู่ตอนนั้นนะครับถ้ารักษาการนะสมมุติว่าอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยเขาแลนสไลด์เขาจัดรัฐบาลสมมุตินะครับตามเป้าหมายของลุงโทนี่เนี่ย ลุงตู่จะรักษาการเนี่ยขอโทษนะครับน้ำอยู่น้ำยาหามีไม่
อืม
นะครับเพราะกลไกของรัฐเนี่ยเขาไม่สนลุงตู่แล้วนะครับเขาสนนายใหม่
อืม
นะครับเราก็คิดง่ายๆว่านายใหม่ซึ่งจะมีอำนาจกำลังจะเข้ามานะครับกับนายเก่าซึ่งนะครับตามแผนของคุณทักษิณเนี่ยคิดว่าจะต้องยับเยินจากการเลือกตั้งเนี่ยนะครับกำลังจะออกไปเพราะนั้นกลไกของรัฐที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้เขาไม่สนพลเอกประยุทธ์หรอกครับ
อืม
นะครับแล้วก็ไม่มีความจำเป็นต้องสนด้วยนะครับเผลอๆตั้งเรื่องคอยชงรัฐบาลใหม่ด้วยซ้ำไปยิ่งวันนี้นะครับใครฟังสัมภาษณ์ของท่านอาจารย์วิษณุเนี่ยต้องอ่านสองชั้นเลยนะครับ
ค่ะ
ท่านอาจารย์วิษณุเนี่ยนะครับ ท่านใช้คำว่าช่วงเรื่องนี้มันยังไม่ได้มีการปฏิบัติมันเป็นนโยบาย เมื่อท่านอาจารย์วิษณุบอกเองว่ามันเป็นเรื่องของนโยบายมันก็เป็นเรื่องของรัฐบาลใหม่โดยชอบธรรม นะครับเพราะเรื่องนี้เนี่ยนะครับมันมีกฎเกณฑ์กติกาที่เป็นกฎหมายเนี่ยรองรับไว้เรียบร้อยแล้วนะครับเพียงแต่ว่านโยบายของชุดนายกประยุทธ์เนี่ยอาจจะยังไม่มีนโยบายที่จะปฏิบัติให้มันเป็นผลในช่วงเวลานี้นะครับแต่ช่วงเวลาถัดไปเนี่ยนะครับเมื่อมีรัฐบาลใหม่เนี่ยนะครับนโยบายนี้เนี่ยครับมันก็ปรับเปลี่ยนได้
อืม ค่ะ อืม
ผมถึงได้บอกว่า วันนี้นะครับถ้าคุณอุ๊งอิ๊งเป็นนายกนะครับแล้วเพื่อไทยแลนสไลด์คุณจิ๊บคงพอจำได้ผมเนี่ยเป็นคนบอกเองว่าสิ่งที่จะได้สองเด้งก็คือเด้งที่หนึ่งปิดสวิตช์สามปอเด้งที่สองคือจะได้นายกทักษิณกลับบ้าน
อืมอืม
นะครับเพราะว่าอะไรครับก็ใครจะขัดใจล่ะฮะแหมใครคุณพ่อนายกทั้งคนน่ะ
อืมคือ
นะครับใครจะขัดใจ
คือทำ timing ที่คุณทักษิณเลือกเนี่ยกรกฎาคมนอกจากวันเกิดแล้วเนี่ยมันยังมีการคำนวณ
ครับ ครับ ครับ
ตามปฏิทินทางการเมืองอยู่ด้วย
แน่นอนครับครับ
ถูกไหม อืม
ผมพูดง่ายๆเลยนะ กลไกรัฐกลไกไหนจะไม่ดูแลคุณพ่อนายก
อืม
เอาถามกันง่ายๆอย่างเงี้ย
แสดงว่าอาจารย์ฟันธงว่าเพื่อไทย
ตรงๆเลย ล้านเปอร์เซ็นต์
อืม
กับล้านเปอร์เซ็นต์นะครับแล้ววันนี้นะครับพรรคเพื่อไทยเนี่ยนะครับผมก็เคยเล่าให้คุณจิ๊บฟังแล้วนะครับแผนก็คือว่าจะต้องเป็นนายก
ค่ะ
โดยที่พรรคก้าวไกลจะมาโหวตให้แล้วก็ขอโทษนะครับเฉดหัวพรรคก้าวไกลเป็นฝ่ายค้าน
อืมอืม
อันนี้คือแผน
อืม
นะครับซึ่งผมดูแนวโน้มเนี่ยนะครับพรรคเพื่อไทยเขาก็มั่นใจว่าเขาจะทำได้เขาคุณทักษิณถึงได้โพสต์เพื่ออะไรครับเพื่อที่ไปบูตคะแนนเขตเลือกตั้ง
อ่า